ท่องศัพท์วันละนิด จิตแจ่มใส ท่องศัพท์วันละ 10 คำ
Towel. Towel.
ผ้าเช็ดตัว
Trash. Trash.
ขยะ
Trip. Trip.
การเดินทาง
Trouble. Trouble.
ปัญหา ความยุ่งยาก
Turn off. Turn off.
ปิดไฟ
Turn on. Turn on.
เปิดไฟ
Upstairs. Upstairs.
ชั้นบน
Vacation. Vacation.
วันหยุดยาว วันหยุดปิดภาคเรียน
Value. Value.
มูลค่า คุณค่า
Vet. Vet.
สัตวแพทย์ วิดีโอสอนคำศัพท์ฟรีสำหรับท่องคำศัพท์ด้วยตัวเองทุกวัน ถ้าอยากเก่งคำศัพท์ อย่าลืมเข้ามาฟังทุกวันนะคะ